แนวทางการสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษา โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพร้อยหนึ่ง ทางโรงเรียนกำหนดให้มีการสอบปลายภาค เพื่อวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน จากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ไม่สามารถจัดสอบในรูปแบบปกติได้ ดังนั้นทางโรงเรียนจึงกำหนดให้เป็นการสอบในรูปแบบออนไลน์ ผ่านห้องเรียนออนไลน์ระดับชั้น โดยมีขั้นตอนการเข้าสอบปลายภาคดังต่อไปนี้ หนึ่ง เข้ามาที่ห้องเรียนออนไลน์ของตนเอง สอง กดที่สอบปลายภาค สาม ตรวจสอบเวลาและวิชาที่จะทำการสอบ สี่ ในช่วงเวลาที่ทำการสอบจะมีเวลาแจ้งทุกครั้ง นักเรียนกดไปที่รูปภาพที่มีสัญลักษณ์ Click here ถ้าไม่มีสัญลักษณ์นี้จะไม่สามารถทำแบบทดสอบได้ เนื่องจากยังไม่ถึงเวลาในการทำแบบทดสอบในรายวิชานั้น ห้า เมื่อกดเข้ามาแล้ว แบบทดสอบของนักเรียนจะเป็นรูปแบบออนไลน์ ให้นักเรียนเลือกระดับชั้นของตนเอง และกดถัดไป เลือกชื่อและนามสกุลของตนเอง และกดถัดไปอีกครั้งเพื่อทำแบบทดสอบ หก อ่านคำชี้แจงให้เรียบร้อย และเริ่มทำแบบทดสอบ ตรวจสอบก่อนส่งข้อสอบทุกครั้งว่าทำข้อสอบครบทุกข้อหรือไม่ และกดส่ง นักเรียนจะได้รับข้อความว่าทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้ว แสดงว่านักเรียนได้ทำข้อสอบในรายวิชาดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ข้อตกลงและข้อปฏิบัติในการสอบปลายภาคเรียน การเตรียมความพร้อมในการเข้าสอบออนไลน์ หนึ่ง ด้านอุปกรณ์เพื่อการสอบออนไลน์ นักเรียนจะต้องมีอุปกรณ์ดังนี้ คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ และจะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่พร้อมเพื่อใช้ในการสอบ สอง ด้านสถานที่และจัดวางอุปกรณ์สำหรับการสอบออนไลน์ นักเรียนจะต้องอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนขณะทำการสอบ ข้อปฏิบัติสำคัญระหว่างการสอบออนไลน์ หนึ่ง นักเรียนจะต้องเข้าสอบให้ตรงตามวันและเวลาที่กำหนด สอง นักเรียนจะต้องทำข้อสอบให้ครบทุกข้อ และกดส่งข้อสอบทุกครั้งเมื่อดำเนินการทำข้อสอบเสร็จ สาม นักเรียนต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ทำข้อสอบโดยไม่ทุจริต ซึ่งการกระทำการอันเป็นการทุจริต หากทางคณะกรรมการโรงเรียนมีการตรวจสอบ หรือแจ้งข้อมูลการทุจริตระหว่างการสอบ กรณีโรงเรียนตรวจสอบพบภายหลัง ทางโรงเรียนจะดำเนินการปรับตกโดยทันที สี่ ไม่นำหนังสือ เอกสาร หรืออุปกรณ์คิดคำนวณเข้าสอบออนไลน์ ห้า ผู้ปกครองไม่ควรกระทำการใดๆ เพื่อชี้นำคำตอบให้แก่นักเรียนขณะทำการสอบ หก ไม่อนุญาตให้นำข้อสอบและคำตอบออกไปเผยแพร่ให้บุคคลอื่นทราบ โรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะปฏิบัติตามแนวทางและข้อควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ทางโรงเรียนขอขอบคุณค่ะ